กุ๊บกิ๊บใส่บิกินี่สุดแซ่บจนลูกสาวบอกแบบนี้ให้ใส่ปีละครั้งพอ แฟนๆ เห็นแล้วก็ยิ้มตามไปด้วย เมื่อได้เห็นกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์และลูกสาวทั้งสอง น้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ย ได้เจอกับบี้ทัศภาค หลังจากต้องห่างกันนานนับปี และล่าสุดพ่อแม่ลูกก็ได้ยกครอบครัวไปเที่ยวทะเลพัทยา และนอกจากภาพโมเมนต์อบอุ่นที่พ่อได้อยู่กับลูกๆแล้ว มาทะเลทั้งทีก็ได้เห็นคุณแม่อย่างกุ๊บกิ๊บในโหมดเซ็กซี่กันด้วย หลังจากที่ช่วงนี้มีแต่คนชมว่าคุณแม่ลูกสองสวยขึ้นมาก ใครเห็นก็ต้องทักเป็นเสียงเดียวกัน และภาพล่าสุดที่กุ๊บกิ๊บหยิบบิกินี่สีฟ้าสดใสมาใส่ แม้จะเห็นแค่ท่อนบนแต่บอกเลยว่าแม่แซ่บสวยมาก อกดุมๆ โพสท่าท้าแดดกันไปเลย จนลูกสาวถึงกับบอกแม่ว่าแบบนี้ให้ใส่ปีละครั้งพอ แต่สวยจริงแซ่บจริงมีแต่คนเข้ามากดไลค์และแคปชั่นของกุ๊บกิ๊บที่เขียนไว้ตามนี้ พัทยารีบๆถ่ายก่อนลูกมา ลูกบอกแบบนี้ให้ใส่ปีละครั้งพอ ฮ่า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  แฮชแท็กผิวเกรียมหมดแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ